สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอาซีกกกอกนะคะ วันนี้เรามา บุกดงพงป่า ตามหา ขุมทรัพย์ ย่าก็เป็นชาวไร่ชาวนานะคะ ราษฎรเต็มขั้นนะคะ อาชีพเก่าย่าก็คือเสียหญ้ามัน เราคือ เราเป็นคนชาวนาชาวบ้านเนาะเราก็นี่แหละ ถนัดมากนะคะ เสียหญ้า อืมไม่ได้เสีย ไม่ได้เสียเอาหน้านะคะ เสียจริงๆ เสียจริงๆนะคะนี่ เสียที่จะให้มันเป็น โอ้เสียงเขาเลย เอาไปเอายาดีที่มาเสิร์ฟก่อน อันเห็นแตะมดแดงไฟ
เดี๋ยวยากเลย
อืมอย่าใส่เยอะนะมันปลิวใส่ดังเดี๋ยวพอละพอละพอละมันเป็นยาดีที่จาน มันพอ
เออ
ไปไปอันนี้ไปถอนอันเอาหญ้าออกจากอันนี้นะ
ไปถอดหมดหรือมัน
อย่าไปใกล้อย่าอย่าไปใกล้ เลอ
อะไรเมื่อกี้ทำอะไร
ไม่ต้องไปใกล้
ใกล้
ปล่อยแล้วออกมา
ใกล้อะไร
ใกล้ยาดีที่นั่นแหละ อย่าไปใกล้มัน
โอ้ยพี่ถอดไม่ได้เลย
กล้องตรงกับเราไหมนะกล้องถ้าตรงห้องอยู่บ่
เดี๋ยวยางไปเบิ่งให้เนาะ
เดี๋ยวเข้ามาแล้วแม่เอาบนกล้อง
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องแม่น้องหมิว
อันแหละ
มืดครึ้มมาแล้วทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงนะคะ หลังจากที่ภารกิจทั้งวันวันนี้เวลาเพชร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 
หลังจากเรามาจากวัด
หลังจากมาจากวัด ก็ไปรับเด็กนักเรียน
หญ้ามันรกแล้วก็เลยพาน้องหมิวถอนหญ้าก่อน
ทำความดีนะจ๊ะ
ทำความดี
อันนี้ให้ย่าเซ็นเหรอ
ให้ย่าเซ็นให้
ตามล่าหาลายเซ็น สามสิบวันสะสม ลายเซ็นสามสิบวัน
เหรอ
โอ้ยค่อยถอนผักบุ้งออกวันนี้
ถอนเลย
มิวต้องต้อง
ถ้ามันถ้ามันแตกยอดใหม่ถอนเลย
มิวถ้าทำแบบนั้นจะจะปวดหลังต้องก้มก็ได้ นั่งแล้วก็ดึง
แป๊บหนึ่งนะ
ดีนะวันนี้ใส่ชุดพละ ถ้าใส่ชุดนักเรียนก็เปื้อน แม่ไม่ได้เปลี่ยนชุดขาวเลย อ๋อทำกับย่านั่นแหละ ช่วยย่าดึงไป ไม่ยัง
ปลูกเลยเนี่ย
เอามามาขอจะเอาเมื่อปลูก
มันคืออะไร
ใบกะเพรา
ตำแย
ใบกะเพรา
ไง
ฮะ
ใบกะเพราไง
กะเพรา
อืมกะเพราใบใหญ่ด้วย
ใบใหญ่
แล้วต้นอันนี้ต้องลากออกไหม
ให้
ย่าสับสับแล้วก็ดึงเลย ย่าสับสับแล้วก็ดึงดึงดึงเลย เวลาย่าสับน่ะ
ต้องเลี้ยงออกไหมอ่ะ
เอาออกอยู่ปลูกมันจะเป็นมากให้เขากินอยู่บ่
มันเบิดหมากมันเนอะ
มันสิเป็นอยู่
เอาออกไปเอาออกไปเลยเอาออกไปเลย
เอาออกมาเลย เออนั่นแหละ
เอาออกไปเลย
ดึงเอาออกไปเอาออกมาวางนั่นแหละ เออฮะล่ะ
นี่นี่เบิ่ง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 
เฮ้ยมันเป็นหมากอยู่เลย
พอย่าสับสับแล้วก็อันนี้เลย เอาแล้วมันรันจะขึ้นอีก
มันไม่เป็นมันไม่เป็นมากเดี๋ยวมันอันนั้นเขากินมากมันละ
เอออันละใส่ถุงมือแล้วดึงดึงดึงเลย แต่ใส่ชุดขาวมันจะเปื้อนนะนี่ อ่าทำความดีไปจ้า ร่าตามล่าหาลายเซ็น สามสิบวันที่หมิวต้อง ทำความดี ไม่ใช่สามสิบวันหรอกแต่ทำตลอดนั่นแหละ
ต้องทำตลอด
ทำตลอดนะหมิว
ช่วยสว
ช่วยสว
ขนาดมีน้อยมันอยู่มันก็ยังช่วยเราเนาะ
มา เราสิลกต้นนี้
เว้าว ท้าอันนี้คือท้าลุงพลเลยนะหมิว กลับมาต้นทุเรียนหายไปไหน
หมิวทำความดีค่ะบอก
มิ ว มิวแล้วเรียกมิวทันที
หมิวทำความดีหมิวก็เลยได้ถอนออก
ต้นนี้
อืม
เดี๋ยวต้องทำอะไรเนี่ย
ดึงออกมานี่ ดึงดึงไหวไหม
เออย่าซับซับลากแล้วก็มิวก็ดึงดึงดึงนั่นแหละ เอ้าหงายหลัง
สอดเด็ด
เห็ดจนหัวสั่นหัวค่อน
สอดเด็ด
โอ้ย
สอดเด็ด อย่าไปให้แม่ไปปลูกอีกนี่
อะไร
นิ้วเนี่ย
แม่
สองต้น
อีกสองต้นหายไปไหนล่ะ
เออเดินเดินไป
เว้ย นี่อย่างบ่นี่นี่อย่างของหัวคอยวะ
ได้
นี่นะคะทุกคน แล้วก็บังกล้องซะเต็มที่เลยเดี๋ยวกัน โอเค
โอ้ต้นมะละกอลุงเป็น มะละกอตัวเมีย
หมายความว่าไง
เป็นดอกเป็นตัวตัวเมียมันเป็นลูก
อืม
เออนั่นแหละ เป็นมะละกอตัวเมียอ่ะ ดึงออก
คือทำมาชนกล้องเหรอ อ๋อสูสูสูดู เราจะให้ดูผักบุ้งนะคะ
อืม
นี่
ผักบุ้งขึ้นแล้วเอาออกแล้วให้มันให้มันแตกยอดใหม่ ผักบุ้งเป็นผักบุ้งที่นาผักบุ้งป่า ผักบุ้งอันนี้ผักบุ้งใส่ก๋วยเตี๋ยวแล้วเราล้างแล้วก็ ทิ้งตรงนี้
อันนี้เถาวัลย์เหรอ
ใช่
ไม่ได้
เอาวัน เราทำวันเดียวมันไม่เสร็จเราพรุ่งนี้ค่อย ชวนเพื่อนๆมาทำด้วย
พรุ่งนี้ก็เอ๊ะป้าดาป้าดาพ่อพ่อแอน
ใช่ ใช่มัน มันทำวันเดียวไม่เสร็จ เพราะว่ามันฝนตกทุกวัน ได้ไหม ฝนตกทุกวัน
อันนี้ย่าให้ควานะ ผักบุ้งงามเด้ ทำนั่นดอก
งาก็ไม่ยังละ ถ้าสิแตกยอดอีก
บอก นั่นนะ
ตาดีมิ้วบอกกันเบิ้งหรือไม่ได้หมดบ่ต้นทุเรนนะ
ที่เหลือ
มีมดไหม ถ้ามีเอามาใส่เอายาดีทีมาใส่อีก ไม่มีบ่ ถ้ามันไม่มีก็ไม่ใส่ถ้ามันมีเอามาใส่
เป็นแต่มดดำ
บ่ เอา ยาดีทีมา ฆ่ามด
ไม่อย่างมันติดปากเขาอะ
อ้าวไปใส่อันนี้ ต้นกะเพราเนี่ยฮะ ไปให้แม่อีไปปลูก
ได้อีกแล้วหรือ
อืม ต้นเอาต้นเล็กมาอยู่ เดี๋ยวไปจับเอาน้ำยา
มา
ทำทำแบบให้ดอกไม้ ปวดขาไม่ทำแบบ
ห่วย ยังไม่เสร็จเลย
ไม่
อืม
ซาปิ่นเหร ว่าย่าพาแปดนาทีห้านาทีเท่า
อ้าวข้างๆเหรอ
หันกล้องมาน้ำนี่เด้อ
อันนี้
เห็นด้วยบ่ อืม
ดอกยาดอกยา โอ๊ย
อันนะ มืออื่นป้าว่าเห็ดน้ำข้าวปุ้นพอดีละพักอันนี้ก็งามอยู่
เฮ็ดเราคือเขาพูดมาบ่
บ่ได้ท่านได้ซื้อแหล้ว
เออมือเราคือ
ท่านได้ซื้อข้าวปุ้นแต่ว่าพูดถึงว่าเราละไว้เห็ดน้ำข้าวปุ้น ครัวสัญจร
ดูนะคะทุกคนผักบุ้งป่าลุงพลก็
บ่ ไอ้พวกสัญจรที่ไปอ่านหันนะบ่
ใหญ่มาก
อะไรนะหมิว
ผักบุ้งป่าลุงพล
กิฟหนนะ แม่ว่าให้ติดติดติด
ไม่ได้พกมา
ว่าอะไรผักบุ้งก้านใหญ่มากเลย อ่อนซ่อนบ่
นี่เด็กอ่อนเพื่อนเด็ก
แม่น
นี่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 
นั่น
ผักบุ้งจีน
นั่น
สอชิ่ง
เอาไปทำไอ้นั่นอะไรแกงเทโพหมิว
คืออะไร
แกงเทโพ ไปสองยายหลาน
บ่
ผายวิบในพริบตาเออบังหันละ เบิ่งละระวังแตนเบิ่งนี่แตนเด้อ
เดี๋ยวว่าสิ นี่คืออะไรยาก
ย่าง
ต้นไม้ โอ้ เออหันละลากมา ทำความดี
ทำความดีให้ใคร ขอยืมหน่อย มันเข้าไม่ได้
ซับให้มันแห้งๆออกกำลังกายเบิ่งก่อนนะ อือฮึ อือฮึ
อืม
เฮ้ย เป็นตาสัตว์มาถึกหน้าผากแม่แท้เด้ เอาออกแห้งเฮ็ดจับเจือเฮ็ดแห้งๆจึกจึกจึก ออกกำลังกายออกกำลังกาย นั่นแหละจะได้แข็งแรง ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้มิวด้วยนะคะ ชมคลิปนี้ สักห้านาทีนะคะ ช่องย่าอาชีก็ห้านาทีนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็อย่าลืมสินค้าบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะ
สบู่ฮันนี่โซฟ
อืม
กาแฟฮัน
อืม
กาแฟทีพี
โกโก
ครีมกันแดด้ทีพี
อืม
คอลลาเจนทีพี
อืม
ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ เอฟ ซี ด้วยนะคะ
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมิว
ไป